สนับสนุนการเดินทางโดยบัตรเครดิต KTC และ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลี โครงการสุภวรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมิ โดยสุภวรรณเอสเตท 안녕เข้าสู่ตอนที่ 3 ในทริป Korea Everything ทุกสิ่งเป็นจริงที่เกาหลีนะครับ สัปดาห์นี้เราอยู่กันที่ปูซานครับ ผมจะพาคุณนะครับกระโดดขึ้นรถไฟปุ๊กปิ๊กครับ หรือ Sky Capsule นะครับ รถไฟที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับ แล้วก็ฮิตมากๆในปูซานครับ จากนั้นนะครับพาคุณไปลิ้มลองนะครับข้าวต้มหมูรสเด็ดของปูซานเขานะครับเขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยล่ะ และไหว้พระขอพรกันที่วัดริมทะเลครับ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ เช้าตรู่วันใหม่นะครับเราก็ไม่รอช้าครับออกเดินทางกันแต่เช้าครับเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟปุ๊กปิ๊กกันนะครับนี่คือรถไฟชมวิวแบบหวานเย็นนะครับที่ดังมากๆในตอนนี้ครับนี่คือ Blue Capsule หรือว่ารถไฟปุ๊กปิ๊กนั่นเองครับ
ลูกชอนวันนี้ป๊าป๊าจะพาไปนั่งรถไฟปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเอาไหมเอาไหมเย่เย่เย่ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีชองซาโปนะครับก็คือจะเป็นรถไฟปุ๊กปิ๊กนะปกติเนี่ย ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ของปูซานเลยนะแล้วก็อยู่ๆคุณจะเดินมาแล้ว walk in มาซื้อตั๋วเนี่ยไม่ได้นะครับต้องจองมาก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีรถไฟ2ชั้นครับด้านบนเนี่ยจะเป็นรถไฟปุ๊กปิ๊กนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นรถไฟท่องเที่ยวนะฮะปกตินั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปพาลูกชอนไปนั่งรถไฟปุ๊กปิ๊กกันดีกว่านะฮะเราจะไป1สถานีครับจากสถานีนะครับชองซาโปครับไปที่สถานีมีโพนะครับไปเราไปพร้อมๆกันเลยกับ The Bucket List ครับจริงๆแล้วนะครับรถไฟปุ๊กปิ๊กเนี่ยเขาเรียกว่า Sky Capsule นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนแพลตฟอร์มไปดูบรรยากาศกันก่อนนะเพราะว่าเราจองไว้ประมาณ 10 โมงตอนนี้ 9:50 นะครับก็มีเวลาเก็บบรรยากาศอีกประมาณ 10 นาทีนะครับเดี๋ยวให้ลูกชอนไปดูรถไฟปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกันก่อนนะครับไปตามมาเลยขึ้นลิฟต์นะครับไปลูกชอนกดลิฟต์ครับจะแบบว่า ของที่ระลึกจะเจ๋งๆนะครับอันนี้เป็นกระเบื้องนะครับเอาไปติดในห้องน้ำได้นะ มีหลายอย่างเลยนะครับ นี่ฮะบรรยากาศก็ด้านนอกก็จะเห็น เรือนะครับอยู่เมืองชายทะเลจริงๆนะ ตอนนี้นะครับก็จะเข้าไปสู่รถไฟปุ๊กปิ๊กแล้วนะลูกชอนนี่ตื่นเต้นมากเลยนะอยากได้รถไฟสีเหลืองนะครับเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะ น่ารักมากครับใครมาปูซานนี่ต้องมานะฮะ Sky Capsule หรือว่ารถไฟปุ๊กปิ๊กครับตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วที่รถปุ๊กปิ๊กเราจะมานะโอ้ยอีกคันเดียวจะได้สีเหลืองอย่างที่ลูกชอนอยากได้แล้ว ให้เขาแซงดีไหมไม่ดีกว่านะไปกันเลยครับไป คือรถไฟอันนี้นะครับเขาบอกว่าไม่ได้มีมานานนะมีช่วงตั้งแต่ตอนโควิดมาที่ผ่านมานะครับแล้วก็เขาก็มาสร้างตรงนี้แล้วก็ พอหลังจากโควิดปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็บูมขึ้นมาครับใครมาปูซานทุกคนไม่ว่าจะมากรุ๊ปทัวร์หรือว่ามาเองเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งรถไฟไอ้ Sky Capsule ตัวนี้หรือว่ารถไฟปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะครับถ้าไม่มานี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงหรือหลายๆคนนะครับที่ปกติเที่ยวอย่างแต่โซลอย่างเดียวแต่ยอมบินมาปูซานเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับถ้าคุณ ดูอยู่นะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้ครับนี่คือ K-Fun ที่เรานำมาฝากกันครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บนรถไฟปุ๊กปิ๊กกันแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะถ่ายรูปสวยๆนะครับก็ต้องดูมุมนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีหลายมุมที่IG blogger ก็ชอบนะครับอาจจะมุมอย่างนี้นะฮะมันก็ได้ feel มากๆเลยนะครับมันเหมือนแบบว่าเรานั่งแบบ slow life นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยใครมาปูซานก็จะต้องมาที่รถไฟปุ๊กปิ๊กอันนี้นะฮะ จริงๆชื่อของเขาเนี่ยไม่ใช่รถไฟปุ๊กปิ๊กครับเขาชื่อว่า Sky Capsule นะครับก็จะนั่งกันมีหลายสถานีครับก็คือเลียบหาด haeundae ไปเลยนะครับแล้วก็จะเห็นวิวทะเลนะครับเห็นวิวบ้านเรือนตรงนู้นนะครับแล้วก็เห็นวิวรถไฟปุ๊กปิ๊กด้วยกันนะครับ เนี่ยโหเยอะแยะมีหลายคันหลายสีนะครับ สวยงามหวานเย็นครับใครที่มาปูซานต้องห้ามพลาดเด็ดขาดชอบไหมครับลูกชายชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ไฟ รถไฟ กล้องปุ๊กรถไฟอะไรปุ๊ก ปุ๊กปิ๊กใช่ไหม แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะใกล้ถึงสถานีมีโพแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานีที่ เราจะเข้ามานะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจากทองซาโปมาที่มีโพนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีมุมมหาชนอีกหนึ่งมุมนะครับก็คือมุมที่ถ่ายจากคาเฟ่มาแล้วเห็นรถไฟปุ๊กปิ๊กข้างหลังนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับนี
ทำงานอยู่ก่อน่
หลังจากที่เราขึ้นปุ๊กปิ๊กกันแล้วนะครับเราอยู่บนปุ๊กปิ๊กเนี่ยเราได้มุมถ่ายรูปแค่มุมเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกมุมหนึ่งครับที่หันเราถ่ายมาแล้วก็ปุ๊กปิ๊กอยู่เป็น background นะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเห็นปุ๊กปิ๊กอีกมุมหนึ่งมุมด้วยนะครับได้จากด้านล่างแบบนี้นะครับนี่ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถไฟท่องเที่ยวนะครับที่จะไปเที่ยวกันอีกหลายๆที่นะครับเป็นรถไฟที่เห็นชายทะเลเลียบไปตลอดทางเลยนะฮะตอนนี้นะครับเราก็มาที่คาเฟ่ที่เขาเรียกว่า Rooftop Cafe หรือว่าทงเบกนะครับ Rooftop Cafe นั่นเองนะครับเป็นมุมที่จะถ่ายรถไฟปุ๊กปิ๊กสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันกติกาที่นี่ง่ายมากครับมาปุ๊บสั่งเครื่องดื่มคนละ1แก้วนะครับก็ช่วยๆกันเขาหน่อยแล้วกันนะครับอุดหนุนคนท้องถิ่นนะครับเพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจในการทำที่ดีๆแบบนี้ให้เราได้ไปถ่ายรูปกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน เนื่องจากยุคนี้นะครับเป็นยุคของ สังคมไร้เงินสดนะครับใครมีบัตรหรือว่าบัตรเครดิตต่างๆนะครับก็สามารถแตะแล้วก็จ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับบรรยากาศชิลมากๆเลยนะครับมานั่งบน rooftop แบบนี้นะฮะ ถ้ามีหนังสือสักเล่มนะครับมานั่งอ่านนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาสักหน่อยนะครับถ้าใครอยากจะเที่ยวชิลๆผมแนะนำว่านอนหลายๆคืนครับปูซานนอน3คืนไปเลยนะฮะก็นี่แหละครับมุมที่อินฟลูเอนเซอร์เขาชอบถ่ายกันนะ เดี๋ยวเราลองถ่ายกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน และตอนนี้นะครับเราเสร็จจากรถไฟปุ๊กปิ๊กแล้วนะครับเรากำลังเดินทางไปที่วัด haedong yonggungsa ครับซึ่งจริงๆแล้วผมเคยมาวัดเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มานานมากแล้วนะครับก็ที่นี่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับแล้วก็ haedong yonggungsa เนี่ยมันมีความหมายนะก็คือแฮดงเนี่ยแปลว่าทะเลตะวันออกนะครับยงกุงก็คือบ้านมังกรนะครับแล้วก็ซาแปลว่าวัดนะครับก็คือวัดบ้านมังกรริมทะเลตะวันออก <laughs> นะครับก็จะเป็นชื่อประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวัดสวยมากๆนะครับอยู่ริมทะเลเลยนะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรกันดีกว่านะ อีกประมาณ 25 นาทีถึงครับแต่ตอนนี้เจ้าตัวเล็กไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับไปเรียบร้อยแล้วครับ เราอยู่กันที่หน้าวัด haedong yonggungsa นะครับเป็นวัดพุทธนะครับที่อยู่ริมทะเลเลยนะครับเป็นวัดที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็คนเยอะมากๆนะที่นี่ฮิตมากๆครับใครมาปูซานก็ต้องมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าจะสวยงามแค่ไหนครับกับ haedong yonggungsa สำหรับใครที่มาที่วัด haedong yonggungsa นะครับก็จะเป็นวัดที่มีนักษัตรนะครับ12 ราศีอยู่นะครับลูกชอนของผมเนี่ยเกิดปีเสือครับเพราะฉะนั้นต้องมาถ่ายรูปกับเสือหน่อยเสือ เสือทำไง เสือทำไงครับ เสือได้ไหม <laughs> เจดีย์แรกบริเวณหน้าวัดนะครับก็จะเป็นเจดีย์ที่ให้ขอพรเรื่องของการเดินทางปลอดภัยนะครับส่วนใหญ่วัดริมทะเลก็จะเป็นเรื่องราวของการเดินทางปลอดภัยนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ริมทะเลเนี่ยก็จะเป็นชาวประมงต่างๆนะครับที่ ออกเรือหาปลาต่างๆนะครับก็เลยต้องขอพรให้เดินทางปลอดภัยนั่นเองนะตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่ทางเข้านะครับของวัด haedong yonggungsa นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะมีพระเอาไว้ขอลูกชายด้วยนะครับคล้ายกับพระสังกัจจายนะฮะ แล้วก็บันไดทางนี้เนี่ยค่อนข้างชันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมปล่อยให้คุณแม่และคุณยายแล้วก็น้องชอนเนี่ยเอาไปอีกทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงทะเลแล้วครับ ที่นี่สวยงามมากๆนะครับร่มรื่นนะครับ แล้วก็ที่วัด haedong yonggungsa แห่งนี้นะครับเขาบอกไว้ว่าเวลาเราจะมาขอพรเนี่ย จะต้องขอแบบเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็พรของคุณก็จะเป็นจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระนะครับที่ขอพรให้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
วัด haedong yonggungsa นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 นะครับโดยพระนาองค์ยูโซโดซาครับซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะครับมีเรื่องเล่าว่าในสมัยก่อนนะครับแถบนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งผู้คนอดอยากครับจนมาวันหนึ่งนะครับเทพแห่งท้องทะเลได้ไปเข้าฝันพระนาองค์ยูโซโดซาครับให้สร้างวัดที่บริเวณขอบภูเขาพงแรซานแห่งนี้ครับแล้วก็อธิษฐานจิตนะครับจากนั้นความแห้งแล้งและก็ความอดอยากของผู้คนแถบนี้ก็หายไปครับ
มุมนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นมุมที่เราสามารถเห็นวัด haedong yonggungsa ได้ทั้งวัดเลยนะสวยงามมากๆครับแล้วด้านบนสูงๆนู้นนะฮะก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่อยู่บนยอดเขานะครับ ตรงนี้นี่ใครมาก็จะเป็นสปอตที่คุณจะถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยนะแล้วก็ที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือก้อนหินเรียงกันต่อเป็นชั้นๆนะฮะ ผมถามคุณเจไกด์ของเรานะครับถามว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับเขาบอกว่าเวลาคนสมัยก่อนเนี่ยเขาขอพรใช่ไหมเขาก็เอาหินมาเนี่ยมาเรียงเป็นก้อนๆนะครับเอามาวางต่อกันเงี้ยครับเพื่อการขอพรนะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมมันต้องสูงด้วยอันนี้เขาอาจจะบอกว่าอยากจะต่อสูงเองอยากจะแข่งกันเองอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะหินต่อกันเพียบเลยนะแสดงว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะขอพรแล้วได้จริงๆนะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคแล้วก็ต่อแล้วก็อธิษฐานครับ โอเคเรียบร้อยครับ สวยงามมากเลยในวัดนี้ชอบมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับของวัด haedong yonggungsa นะครับในการโยนเหรียญเพื่อความโชคดีฮะหลายๆคนก็จะมาโยนครับเหรียญเต็มบ่อเลยครับดูดิ
วัด haedong yonggungsa นะครับเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วหลายชื่อครับไม่ว่าจะเป็นวัดพงซาแรนะครับหรือว่าจะเป็นวัดโพมุนครับแล้วก็เคยถูกเผาทำลายนะครับในช่วงที่ญี่ปุ่นรุกรานประเทศเกาหลีด้วยนะครับ
ตรงนี้นะครับเรามาอยู่ที่โถงกลางของวัดแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการทำบุญนะครับเพื่อที่จะทำหลังคาวัดนะครับไปมุงนะฮะก็ บริจาคกันได้นะครับคนละ 10,000 วอนนะครับแล้วก็หยิบแผ่นนี้นะครับไปเขียน เพื่อที่เขาจะไปสร้างหลังคาวัดนะครับตรงนี้นะฮะ ให้บ้านเราเลยนะทำหลังคาโบสถ์หลังคาวัดนะครับ
ส่วนชื่อของวัด haedong yonggungsa นะครับมาจากการอธิษฐานจิตนะครับของพระซุงอัมซูโดซาครับซึ่งได้ภาวนา 100 วันนะครับขอให้วัดแห่งนี้เป็นสถานที่เผยแผ่ธรรมะอันยิ่งใหญ่ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับจากนั้นได้นิมิตเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในชุดคลุมสีขาวที่ด้านหลังขององค์พระมีมังกรแผ่ลำแสง5สีครับนี่ก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนชื่อวัดอีกครั้งเป็น haedong yonggungsa และก็ใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวัด haedong yonggungsa นะครับที่ผมพาลูกชอนมาไหว้พระขอพรครับที่ปูซานนะครับก็จะมีหลายๆส่วนนะครับมีทั้งพระพุทธเจ้าน้อยนะครับพระพุทธรูปหลายพระองค์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่านี่เป็นนิกายมหายานเขาจะนับถือพระพุทธเจ้าหลายพระองค์นะครับเจอพระแล้วเป็นไงลูกเจอพระแล้วทำไงลูก ไหว้ใช่ไหมครับไหว้พระใช่ไหมครับให้ลูกชอนเป็นคนสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆใช่ไหมครับใช่ใช่ไหมใครอยากได้บรรยากาศดีๆนะครับวัดนี้สวยมากๆนะครับก็คืออยู่ริมทะเลเลยนะครับแล้วก็สามารถมาไหว้พระขอพรได้นะครับ ที่สำคัญนะครับที่นี่มาขอพรเนี่ยเขาให้ขอเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับเรื่องอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเดียวนะครับก็ได้หมดทุกเรื่องเลยนะครับแต่เป็นแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับกับวัดนี้ haedong yonggungsa เจอพระแล้วทำไงลูกเจอพระแล้วทำไง ไหว้พระครับ
กลับเข้าสู่ The Bucket List ครับ ตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะไปพบกับ K-Food ครับ นี่คือร้านที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งร้านครับ เป็นร้านข้าวต้มหมูครับ ร้านนี้มีชื่อว่าซูบยอนเชโกที่มีสาขาเยอะมากในปูซานครับ จะอร่อยแค่ไหนไปดูกันได้เลยครับ
ร้านเด็ดที่ปูซานอีกหนึ่งร้านครับนี่คือซูยอนเชโกนะครับก็เป็นร้านข้าวต้มหมูนะครับซึ่งจะมีอยู่ 3 แบบนะครับนั่นก็คือข้าวต้มหมูแบบหมูล้วนนะครับข้าวต้มหมูเครื่องในแล้วก็ข้าวต้มหมูบวกเครื่องในบวกไส้กรอกซุนเดนะครับแล้วก็จะมี ทั้งแบบว่าราดมาเลยแล้วก็แบบแยกนะครับก็ได้ทั้ง2แบบนะครับ วิธีการก็คือมันจะมีซุปอยู่นะครับแล้วก็เขาจะมีกุ้ยช่ายอยู่นะครับก็สามารถใส่กุ้ยช่ายลงไปในซุปร้อนๆได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ รวมถึงเราจะมีเครื่องเคียงนะครับเป็นกิมจินะครับมีกระเทียมนะครับแล้วก็พริกแล้วก็หัวหอมใหญ่ด้วยนะครับซุปที่ทำจากกระดูกหมูนะฮะเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนว่าเป็นไง คือถ้าใครอยากได้รสจัดกว่านี้นะฮะก็จะมีซอสพริกให้ด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าซอสชาเดกีนะครับใครที่บอกว่าน้ำซุปยังไม่จัดจ้านถูกใจก็สามารถใส่แล้วคนเข้าไปได้นะครับ สีเปลี่ยนขึ้นมานิดนึงนะครับ หรือว่าของแท้เนี่ยเขาจะเอาข้าวลงไปเลยนะฮะ อร่อยกลมกล่อมครับแต่ขอใส่พริกไทยเพื่อความจัดจ้านหน่อยนะ เอาเป็นว่าขอ enjoy ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเที่ยวไหนก็ลองต้องติดตามนะ ว้าวหมูชิ้นมันเริ่มเลยเนี่ยดูดิ น่ากินมากๆเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับกับร้านนี้ครับชูบอนเซโกนะฮะก็เป็นร้านข้าวต้มหมูนะครับที่อร่อยมากๆเลยครับน้ำซุปนี่เด็ดมากๆนะฮะอาจจะดูจืดไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราปรุงดีๆนะครับใส่พริกไทยใส่พริกนิดหน่อยนะครับ แจ่มเลยนะฮะน่าจะมีขายที่เมืองไทยบ้างนะครับร้านนี้นี่มีหลายสาขานะครับในปูซานนี่ผมเห็นอยู่ประมาณ5สาขานะใครที่มาปูซานแล้วอยากจะลองข้าวต้มหมูอร่อยๆนะครับก็ลองดูนะครับกับร้านนี้เลยครับ ชูยอนเซโกนะครับชูยอนเซโก แนะนำไว้เลยต้องเก็บไว้ใน bucket list ของคุณเลยนะ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงห้องพักของเรานะครับที่โรงแรมชินล่าสเตย์ haeundae ครับอยู่ตรงข้ามชายหาด haeundae เลยนะทำเลดีมากๆแล้วผมได้ห้องมุมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับเป็นห้องที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนนะฮะไปเลย เข้ามาด้านในครับก็จะเป็น2เตียงนะครับเป็นเตียง queen นะครับแล้วก็เตียงซิงเกิล1เตียงนะครับก็จะมีโต๊ะทำงานนะครับมี ที่นั่งเล่นนะฮะมีทีวีนะนี่เป็นแบบเปิดม่านห้องน้ำนะครับเป็นประตูห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นโอเคด้านในห้องน้ำครับมีอ่างอาบน้ำครับ อ่างอาบน้ำนะฮะมี เครื่องใช้ต่างๆมากมายนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของห้องพักนะครับห้อง Family ถ้าคุณมากับ KTC ก็สามารถจองกันเข้ามาได้เลยนะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะ โอเคนะครับหลังจากที่เราส่งเด็กนอนแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ถนนช้อปปิ้ง Main Street นะครับของปูซานนะครับชื่อว่ากูนัมโรนะครับช่วงดึกๆแบบนี้นะครับไลฟ์สไตล์ของคนที่นี่ก็จะออกมาหาอะไรกินกันแบบชิลๆนะฮะ วันนี้วันเย็นวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรให้รับประทานกันบ้างครับ นี่ก็เป็นแบบพวกเซียวหลงเป่าฮะเซียวหลงเป่านะครับ เซียวหลงเป่าเกาหลีมีไส้กุ้ง หมูนะฮะแล้วก็มีเนี่ยมีหอย steam ด้วย อันนี้น่าสนใจ ใครอยากกินพวกซาชิมิก็มีนะฮะนี่ ของแห้งก็มีนะครับนอกจากของสดและของแห้งก็จะมีนะฮะหนวดปลาหมึกต่างๆนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองทะเลอยู่แล้วครับที่นี่นะแต่ก็มีครับสาหร่ายนั่นก็น่าจะถูกเหมือนกันนะครับเนี่ยหมื่นวอนเยอะเลยนะฮะ
ที่เที่ยวเจ๋งๆในปูซานยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ตามต่อสัปดาห์หน้านะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับใครที่อยากจะไปเที่ยวเกาหลี ผมมีข้อมูลดีๆนะครับจากผู้บริหาร KTC ครับคุณแพทพัทธิราอนันต์โชติพัชระไปพบกับเธอได้เลยครับ
KTC World Travel Service เป็นศูนย์บริการข้อมูลในการเดินทางท่องเที่ยวให้กับสมาชิกบัตรเครดิต KTC ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ เรามีบริการจองตั๋วเครื่องบิน ที่พัก รถเช่า บริการรถรับส่งสนามบิน บัตรเข้าชมสวนสนุกนะคะ หรือแม้กระทั่งประกันการเดินทาง บริการรับยื่นวีซ่า ซึ่งเราเป็นศูนย์บริการท่องเที่ยวสำหรับสมาชิกบัตรเครดิต KTC ที่ครบวงจร สมาชิกบัตรเครดิต KTC สามารถอุ่นใจมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางเมื่อจองผ่าน KTC World Travel Service แล้วเนี่ยเราพร้อมดูแลทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้องการที่จะเปลี่ยนตั๋วยกเลิก หรือแก้ไขการเดินทางสำหรับสมาชิกบัตรเครดิต KTC นะคะที่กำลังมองหาเส้นทางท่องเที่ยวเกาหลีนะคะ สามารถให้ KTC World Travel Service ได้ดูแลการบริการการเดินทางในครั้งนี้ เพราะเราได้จัดเตรียมโปรโมชั่นนะคะเป็นแพ็กเกจเดินทางเที่ยวด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Korea Everything นะคะที่จะประกอบไปด้วย K-Food K-Fun K-Culture นะคะซึ่งมั่นใจได้ว่าคุณสามารถเที่ยวได้ด้วยตัวเอง เรามีแพ็กเกจในราคาพิเศษ 5 วัน 3 คืนนะคะ ท่องเที่ยวที่เมืองโซลนะคะ ราคา 41,900 บาทนะคะ หรือว่าเป็นท่องเที่ยวปูซานนะคะ บินตรงกับสายการบิน Korean Air นะคะ ในราคาเริ่มต้น 32,900 บาทสำหรับทุกยอดการใช้จ่ายในเส้นทางเกาหลีนะคะ ผ่าน KTC World Travel Service ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจทัวร์ตั๋วเครื่องบินหรือบริการใดๆก็ตามนะคะที่เป็นเส้นทางเกาหลี สามารถที่จะแบ่งชำระ 0% นาน 6 เดือน หรือรับคะแนนคูณ 10 นะคะ กับแคมเปญ Korea Everything นอกจากนั้นหากมีคะแนน KTC Forever สามารถที่จะใช้คะแนนแลกรับส่วนลด 1,000 คะแนน KTC Forever ได้ส่วนลด 130 บาท สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเราได้นะคะ ผ่านช่องทาง 02-123-5050 ทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ
The Bucket List ในสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นตอนจบของเกาหลีแล้วนะครับ ผมจะพาคุณไปดูโอยุกโดครับเป็นจุดชมวิวที่บางครั้งเราก็เห็น 5 เกาะ บางครั้งเราก็อาจเห็น 6 เกาะก็ได้ จากนั้นนะครับผมจะพาคุณไปที่ซองโดครับพาลูกชอนไปสานฝันนั่งกระเช้าครั้งแรกในชีวิตครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับบัตรเครดิต KTC องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลี โครงการสุภวรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมิซิมทูไฟจาก AIS 5G ประกันการเดินทางจาก MSIG และนาฬิกา Vice ครับ